สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ สามารถติดตามพี่บิวตี้ได้ทั้งหมดกี่ช่องทางเอ่ย ก็สามารถติดตามพี่บิวตี้ได้ทั้งหมด สี่ ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook ชื่อว่าเตรียมสอบสภา Biwty_ Nurse นะ ก็ไป search หากันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจ กดติดตามกันด้วยนะ อีก สาม ช่องทางคือ IG YouTube TikTok ชื่อว่า Biwty underscore Nurse ก็สะกดว่า B I W T Y underscore N U R S E โอเค เดี๋ยววันนี้พี่บิวจะมารีวิว App ที่พยาบาลต้องมี อันนี้ก็เป็น Ep ที่สองแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้พี่บิวจะมารีวิวแอปอะไร ก่อนอื่นต้องบอกว่าช่วงนี้ก็คือเราไปขึ้นเวรที่โควิดบ่อยๆเนาะ พี่บิวก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องไปเหมือนกัน ก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการดูแลผู้ป่วย ซึ่งผู้ป่วยโควิดส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการสำคัญเลยคืออาการเหนื่อย เนื่องจากมีพยาธิสภาพที่ปอด ซึ่งต้องได้รับการช่วยเหลือเป็นออกซิเจนว่าจะเป็น cannula mask with bag หรือว่า high flow หรือกระทั่ง BiPAP หรือว่า on tube เนาะ คือล่าสุดมันก็จะมีอุปกรณ์ที่เรียกว่า high flow เนาะที่ใช้กันแพร่หลายมากขึ้น เพื่อลดการ อาอาการเหนื่อยของผู้ป่วย แล้วก็ลดโอกาสในการใส่ tube เนาะก็จะมีการใช้ high flow เพิ่มมากขึ้น ซึ่งโรงพยาบาลพี่บิวก็จะมีการใช้เหมือนกัน วันนี้พี่บิวก็เลยตั้งใจมารีวิวแอป เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมเพื่อไปใช้เครื่อง High Flow สำหรับใครที่ไม่เคยรู้จักหรือว่าใครที่ไม่เคยเจออาจจะศึกษาไว้ก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าก่อนหน้าที่พี่บิวจะไปขึ้นตึกโควิดอะไรเงี้ยพี่บิวก็ไม่เคยไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าพี่บิวเคยไปอบรมเรื่อง High Flow ก็เลยรู้ว่าเออต้องใช้ยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้พอให้ไปปรับอะไรเงี้ยก็ปรับไม่ได้อะไรเงี้ย ก็จะลำบากตอนเราใส่ชุดอ่า พี พี อี แล้วเราเข้าไปข้างในเนาะ เออ มันก็คือเพิ่มภาระให้เรา เพิ่มมากขึ้นถ้าเราใช้ไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็คือเอาง่ายๆว่าใช้เป็นมีประโยชน์ ต่อให้ไม่ได้อ่าเอาไปใช้จริงหรือว่าศึกษาไว้อะไรเงี้ย ในอนาคตเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้หรือได้เจอ หรือไปทำงานในสถานที่ที่ต้องใช้อุปกรณ์ High Flow เนาะอืมเดี๋ยวไปดูกันเลย แอปนี้สามารถโหลดได้ใน App Store นะคะ แต่ว่า Play Store พี่บิวไม่แน่ใจว่าโหลดได้ไหมนะ เดี๋ยวลองไปหา อ่ะ อันนี้พี่บิวก็จะกดเข้าไปใน App Store เนาะ แล้วก็ไป search หาคำว่า Air A I R Airvo V O อ่า เว้นวรรคหนึ่งทีแล้วก็ ทู ก็คือชื่อแอปว่า Airvo ทู อ่ะ search อ่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ search อ่ะเราก็จะเจอ search ขึ้นมาเจอเป็นอันแรกเลยเนาะ ก็คือเขียนว่า A อ่า Airvo ทู เขียนว่ากรมการ เขียนว่าการแพทย์ ก็อันเนี้ยที่จริงมันต้องกดดาวน์โหลดก่อนนะ แต่ว่าอันนี้พี่บิวโหลดมาแล้ว พี่บิวก็โอเค เดี๋ยวไปเปิดใช้งาน เดี๋ยวกดเปิดได้เลย อันนี้ก็จะเป็น อ่า การเข้าสู่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องคร่าวๆแต่ว่าแต่ละบริษัทเครื่องมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะแล้วแต่บริษัทเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นของที่ที่บิวทำงานอยู่แล้วคือ เครื่องก็จะประมาณนี้ก็คือเอาง่ายๆว่ามันจะคล้ายๆคลึงกันนั่นแหละอืมอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าจออันนี้เป็นหน้าจอของ High Flow ที่เขาจำลองมาให้เรานะจากเมื่อกี้ที่มันเป็นเครื่องเห็นใหญ่ๆไหมเครื่องมันจะมีเสา มีเสาเสาหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จะมีเครื่องแล้วก็จะมีปลั๊กให้เสียบไฟนะต้องใช้ไฟด้วยนะถ้าไฟดับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนิดนึงแต่ว่าส่วนใหญ่โรงพยาบาลจะมีไฟสำรองเวลาไฟดับเนี่ยคืออุปกรณ์ทางการแพทย์มันดับไม่ได้ไงอืม แล้วก็จะมีเกอะออกซิเจนต้องใช้ต่อกับออกซิเจนที่เป็นเก high flow เนาะอันนี้ก็คือที่บอกก็คือจะเป็นการจำลองหน้าของ high flow มาอืม ก็ก่อนอื่นเลยต้องกดเปิดสมมติ สมมติอ่าพี่บิวเล่าประสบการณ์การใช้แล้วกันเพราะว่า หลายคนอาจจะนึกไม่ออกอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็คือเอาง่ายๆว่ามันจะมีอุปกรณ์อยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สามชิ้นอืมก็จะมีหม้อน้ำที่ต้องต่อกับ sterile water แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สาย ที่เป็นเหมือน corrugate อะก็อ่ะต่อกับผู้ป่วยที่ต้อง on เป็นออกซิเจนเนาะแล้วก็ มีเขาเรียกอะไร ปลั๊กให้เสียบไฟ แล้วก็มีเกออกซิเจนให้ต่อกับ pipeline อืมก็อันนี้จะเป็นการจำลองหน้าจอเนาะก่อนอื่นเลยอย่างแรกที่เราต้องทำคือการกดเปิดอ่ะแล้วก็กด ปุ่มเปิดค้างไว้นะ อ่ามาแล้วก็จะเขียนโชว์ Airvo ทู อ่ะรอสักครู่หนึ่ง อืมอันนี้ก็จะมีอ่าที่เห็นโชว์ที่หน้าเอ่อโชว์ที่หน้าจอนะก็จะมีทั้งหมด อ่าสามอย่างเนาะก็อันแรกจะเป็น องศาเดาได้อยู่แล้วองศาก็คืออุณหภูมิอะความร้อนอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวที่สองสีน้ำเงินเนาะก็จะเป็นลิตร per min อะลิตร per min นึกออกไหมก็คือออกซิเจนนั่นแหละเหมือน on cannula อ่า on cannula ห้าลิตร per min อ่า เอาง่ายๆก็คือเรียกว่า flow อ่ะคือความแรงอืมแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายจะเป็น เอฟ ไอ โอ ทู ก็คือเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ของออกซิเจนเนาะก็ก่อนอื่นเลยเราจะปรับยังไงเนาะ วิธีการปรับง่ายๆมีไม่เยอะอืมกดเครื่องหมาย อ่าเห็นเครื่องหมายสามเหลี่ยมไหม อ่ากดค้างไป อืม ก็จะขึ้นมาเรียงลำดับเป็นตัวแรกก่อน ตัวแรกก็จะเป็นรูปอุณหภูมิ แต่ว่าเห็นไหมว่า อ่า อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วแต่ว่ามันมีเครื่องหมายล็อก เราจะแก้อุณหภูมิได้ยังไง เราก็กดเครื่องหมาย อ่า เขาเรียกอะไรอะ พร้อมกันอะ เขาเรียกเครื่องหมายหัวลูกศรบนกับหัวลูกศรล่างอะ พร้อมกันสองค่ะ สองอันพร้อมกันเลยนะ ค้างไว้ อืม อ่า จนกว่า อ่า มันจะปลดล็อกเห็นไหม มันก็จะปลดล็อกแล้วจาก สามสิบเจ็ด มันก็กระพริบ คือสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบเจ็ด ถ้าปรับขึ้นก็กด อ่า ลูกศรชี้ขึ้น ก็คือมันปรับขึ้นไม่ได้แล้ว ถ้าปรับลงก็ปรับกดหัวลูกศรชี้ลง มันก็จะลงมาที่ สามสิบสี่ แล้วก็ลงไปที่ สามสิบเอ็ด สมมติว่าพี่โอเค คือเหมือนเราอะอุณหภูมิสูงยิ่งยิ่งร้อนใช่ไหม ส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่อยู่ประมาณที่ สามสิบสี่ อ่ะ สมมติปรับที่ สามสิบสี่ โอเค หลังจากนั้นก็คือกดจะไปอันต่อไปคือ ก็คือจะล็อกอะทำยังไง ก็คือกดเหมือนเดิมเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ก็คือสมมติเมื่อกี้พี่บิวเปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหม sorry sorry อ่ะ สมมติว่า อ่ะ ปลด ปลดล็อกก็ อ่ะ กดเหมือนเดิม อ่ะ ปลดล็อก สมมติว่าสามสี่พี่บิวโอเค จะล็อกคืนยังไง ก็กดรูปสามเหลี่ยม อืม กดรูปสามเหลี่ยมหนึ่งที ก็ล็อกให้แล้ว ต่อไปกดอันต่อไปไปสีน้ำเงิน ก็กดรูปสามเหลี่ยมอีกทีนึง เหมือนเลื่อนไปต่อไปอ่ะ อันนี้ก็คือ flow flow ว่าจะให้ flow เท่าไหร่ ก็ปลดล็อกเหมือนเดิมเลย คือกดหัวลูกศรขึ้น ชี้ขึ้นกับชี้ลงพร้อมกัน อ่ะ รอสักประมาณสามวิก็ อ่ะ เรียบร้อย ก็คือสามารถปรับได้ตั้งแต่ สิบถึงหกสิบ เลยนะ ก็ อ่ะ สมมติว่าปรับลงเหมือนเดิมเลย ปรับลงก็คือลูกศรชี้ลง อ่ะ ปรับลง อืม เอาเท่าไหร่ดี อันนี้ก็คือปรับลง หรือเอาโฟส่วนใหญ่เขาก็จะตั้ง คือขึ้นอยู่กับคุณหมอนะ ว่าส่วนใหญ่ก็คุณหมอก็ตั้งประมาณ ห้าสิบหกสิบ เนาะ ก็อ่ะ อันนี้ปรับขึ้นก็ใช้ลูกศร อันกดอันที่ลูกศรมันชี้ขึ้นเนาะ อ่ะ สมมติพี่บิวเอาโฟห้าสิบแล้วกัน โอเค ทีนี้ล็อก ล็อกยังไง ล็อกก็เหมือนอุณหภูมิเลย อ่ะ ก็ไปกดอุณหภูมิ อ่ะ กดเหมือนกันรูปสามเหลี่ยม อ่ะ ล็อกแล้วกดตัวถัดไปเป็น flow flow อันนี้คือเราต้องปรับ pipeline นะ ปรับ อ่า เคย on cannula อะไรอย่างงี้ไหม ก็คือใช้ pipeline คล้ายๆกันนั่นแหละ ก็คือปรับให้ลูกเขาเรียกลูกอะไรกลมๆข้างในอ่ะ มันขึ้นสูง ถ้ามันขึ้นสูงมันก็คือจะเป็น เก้าสิบ หกสิบ ก็คือขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าปรับแรงดัน ปรับให้มันสูงก็คือประมาณ เก้าสิบ ถ้าปรับผ่อนลงมาก็ประมาณ หกสิบ คือปรับจนมันได้เลขที่เราต้องการ ส่วนใหญ่สมมติว่าหมอสั่งออเดอร์ว่า temp สามสิบ อ่า flow ห้าสิบ เอฟ ไอ โอ ทู ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปด ก็คือ แปดสิบ อืม ในออเดอร์จะเป็น ศูนย์จุดแปด แต่ในเครื่องก็คือจะเป็นเลข แปดสิบ อ่ะ อันนี้ไปลองทำอ่ะสมมติว่าพี่จะทำออเดอร์ อ่ะ พี่จะทำตามออเดอร์หมอ อันนี้ก็คือ อันนี้มันจะลองปรับออกซิเจนไม่ได้ใช่ไหม เพราะมันไม่มีตัวให้หมุน เออ ถ้าว่าถ้าเป็นสถานการณ์จริงก็คือเราต้องหมุนตรงไป อ่า หมุนตรงไปไปออกซิเจนอ่ะ อืม เก เกออกซิเจน ไม่ใช่ไป หมุนตรงเกออกซิเจน อ่ะ เดี๋ยวลอง ชึบ อันนี้อุณหภูมิ สมมติว่าหมอให้ออเดอร์มาดีกว่า อ่ะ มาเอาใหม่ เอาใหม่ พี่บิวจะออเดอร์ ออเดอร์หมอ temp สามเจ็ด เอฟ ไอ โอ ทู ไม่ใช่ temp สามเจ็ด flow หกสิบ F I เอฟ ไอ โอ ทู ศูนย์จุดหก อ่ะ temp สามเจ็ด อ่ะ ปรับโชว์ อ่ะ ปลดล็อกก่อนหนึ่งที โอเค temp สามเจ็ด ปรับเพิ่มขึ้น อ่ะ กดล็อกเหมือนเดิม รูปสามเหลี่ยม แล้วกดตัวถัดไปก็รูปสามเหลี่ยม แล้วก็จะปลดล็อกยังไง จะเปลี่ยนเป็น flow หกสิบ กดปลดล็อกเหมือนเดิม กดขึ้นบนล่างพร้อมกัน อ่ะ แล้วก็ปรับขึ้นเป็น หกสิบ อืม ปรับเครื่องหมายรูปเครื่อง แล้วก็กดสามเหลี่ยม แล้วก็กดตัวไปก็กดสามเหลี่ยม อันนี้ก็จะแบบไปปรับในเครื่องเอาเนาะ ออกซิเจนเนี่ย อันนี้ไปปรับเปลี่ยนเอา เขาเรียกไปหมุน ไปหมุน ไปหมุนเกลียว ก็นั่นแหละ อ่ะ สมมติว่าหมุนเรียบร้อย สมมติว่ามันเป็นเลขหกสิบแล้วกัน อ่ะ เรียบร้อยก็กดตัวสี อ่า สามเหลี่ยมเหมือนเดิม อ่า มันก็จะขึ้นมาให้อย่างนี้ คือถ้ามันเรียบร้อยแล้วมันจะมีเครื่องหมายถูกแบบนี้นะ เห็นไหม อืม ก็คือมันจะไม่มี alarm ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้ามันมี alarm มันอาจจะมีอุปกรณ์ตรงไหน ต้องเช็คอุปกรณ์ว่าอยู่ในใส่ถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ย อืม ส่วนใหญ่อาจจะมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ว่าใส่ไม่ถูกต้อง มันมีอะไรอย่างเงี้ย เออ ขึ้นอยู่กับการใส่ของเรา แล้วก็จะมีอันนึงที่เครื่องมันจะ alarm ก็คือ เอฟ ไอ โอ ทู ตัวสีเขียวเนี่ย เอฟ ไอ โอ ทู ประมาณหมอเขียน หนึ่ง เอฟ ไอ โอ ทู หนึ่ง ในเครื่องเราจะเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหม ก็คือเครื่องมันจะร้อง alarm ตลอดเวลา ก็คือมัน high flow สูง flow แบบ high อ่ะ มันเป็น high oxygen อ่ะ ก็คือสูง เครื่องมันอาจจะร้อง alarm ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ แล้วก็ในอันนี้ก็คือจะมีอย่างอื่นด้วยนะ อย่างเช่น อ่ะ เขาก็จะมี อ่า เป็นวิดีโอ ก็คลิกตรงเนี้ยนะ ที่แถบมันมีทั้งหมด หก แถบ อันนี้เป็นหน้าจออันแรกใช่ไหม แล้วก็อันที่สามจะเป็นเขียนคำว่าวิดีโอ ก็คือมันจะมีทั้งแนะนำเครื่อง อืม วิธีการ setting วิธีการใช้ปัญหาต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เออ ก็จะมีหมด แต่ว่ามันเสียอย่างเดียว มันเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าถ้าใคร เออ ฟังรู้เรื่อง ฟัง อ่า อ่านออกพูดคล่องอะไรอย่างเงี้ย สามารถไปฟังได้เลยเนาะ ก็คือจะมีให้เลือก อ่ะ เดี๋ยวลองไป มันจะเป็นแนะนำเครื่อง การใช้เครื่อง อ่า อ่า อันนี้มันเป็นแนะนำ อันนี้จะเห็นว่ามันเป็นอุปกรณ์นะ ก็คือตัวเครื่อง อืม อ่า อันนี้เป็น อ่า อันนั้นที่พี่บอก ก็คือต่อไปหาผู้ป่วยเหมือนออกซิเจน แล้วก็จะมี อ่า โฟเข้า แล้วก็ ต้องเสียบปลั๊กด้วยนะ ปลั๊กไฟอ่ะ เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้า บางคนเปิดไม่ติด เฮ้ย ลืมเสียบปลั๊กลูก ลืมเสียบปลั๊ก เออ ลืมเสียบปลั๊ก อันนี้เป็นเหมือนตัวกรอง เขาจะมีตัวกรอง อืม อันนี้เวลาถอดอ่ะ ต้องกดสีน้ำเงินเนี่ย ดัน ดันลงแล้วก็ใส่เข้าไป เวลาถอดก็ดันลงแล้วก็ดึงออกมา ส่วนใหญ่ถ้าใช้ในผู้ป่วย เขาเรียกว่าโควิดใช่ไหม ก็คือจะเอาทิ้งหมดเลย เอาทิ้งยกเซตเลย เหลือแต่เครื่อง อันนี้ก็จะเห็นเป็น sterile water นะ ที่ห้อยไว้เนี่ย ต้องเติม คือมันไม่เหมือน BiPAP ตรงที่ sterile water เราไม่ต้องเปิด ก็คือเราเครื่องมันจะดูดเอง เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน แต่ถ้า BiPAP อ่ะ เราต้องเปิด แล้วก็ห้ามเกินขีดใช่ไหม อันเนี้ยเครื่องเขาจะดูดเอง อืม อันเนี้ยที่บอกเป็น circuit ใช่ไหมที่ต่อไปหาคนไข้ อ่า ต่อไป อันนี้เป็น intro นิ้วแนะนำอ่ะ วิธีเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างการประกอบเนี่ย ก็คือเขาสอนประกอบ อ่ะ อันนี้ถอดออกมา อันเนี้ยที่มันมีเอาไว้เนี่ย เห็นไหมตรงสีขาวๆเนี่ย เอาไว้เสียบ เสียบขวด sterile water อันนี้เขาก็จะสอนวิธีใส่ ก็คือจะกดเอา เอาสีน้ำเงินลงแล้วก็ดันอันนี้เข้า แล้วก็อันเนี้ยต่อกับ sterile water ขวดพันนะ อืม มันจะมีระดับบอกอยู่เห็นไหม เออ ห้ามเกินสีเหลืองใช่ไหม อันนี้ก็คือ อ่ะ circuit เอาไปต่อ อืม นี่ก็ล็อก อ่ะ เรียบร้อย อันนี้ก็ไปต่อปลายหางก็คือจะไปต่อใส่ตัวคนไข้ แล้วก็การใช้ อืม เนี่ยเสียบปลั๊ก อย่าลืมเสียบปลั๊กนะ ไม่งั้นเปิดไม่ติด อ่ะ กดเปิดก่อนอย่างแรก อ่ะ ก็ขึ้นมาแล้ว แล้วก็รอสักพักหนึ่ง อืม รอ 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 อันนี้คือมีปัญหา อ่ะ ขึ้นมาแล้วเหมือนกันเลย เหมือนหน้าจอที่พี่บอกเมื่อกี้ไหม อันนี้ก็เครื่อง อันนี้คือเขาเซตแล้วใช่ไหม temp สามสอง four ห้า อ่า สามสิบห้า เอฟ ไอ โอ ทู อ่า ศูนย์จุดสามแปด อืม เครื่องหมายถูกก็คือโอเค เครื่องมันพร้อม ready อ่ะ พร้อมทำงาน พร้อมแล้วนะ อันนี้ดูไปแล้ว use อ่า อันนี้ที่ต่อกับคนไข้ นี่จะเป็น nasal cannula เนาะ มันจะมีสองแบบ แต่ส่วนใหญ่ที่ประเทศไทยอ่ะ ใช้แบบ nasal nasal cannula แต่ว่าถ้าบางคนอ่ะ อาจจะใช้เป็นแบบแมสเนาะ แบบเมื่อกี้ เห็นไหม อันนี้เป็นตัวเครื่องโดยรวมนะ เห็นไหม ตรงนี้มันจะเป็น sterile water อันนี้ก็จะมีเสาไว้ห้อย อันนี้จะเป็นตัวเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นกระบอกน้ำใช่ไหมอันนี้ก็เป็น อ่า nasal cannula ต่อไปหาคนไข้ อืม อ่า ส่วนใหญ่ผู้ป่วยโควิดเขาไม่ห้ามใช้ด้วยกันนะ ก็คือถ้าเครื่องมันใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่เป็นอีกเซตหนึ่งเลยนะ แล้วก็อันเนี้ยมันไม่มี มันไม่มีรูปไปลายต่อกับ เขาเรียกไม่มีไม่มีที่ต่อสายออกซิเจนอ่ะ มันต้องมีรูปที่มันต่อกับไปด้วยนะ เกจออกซิเจนต่อกับไปอ่ะ อืม แล้วก็ต่อออกซิเจนเข้าเครื่องด้วยนะ อืม อันนี้เป็นวิธีทำความสะอาด อ่ะ เราไม่ดู ไม่มีแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมแล้วก็รับฟังมาณตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าครั้งหน้าพี่บิวจะมารีวิวแอปอะไรเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามพี่บิวด้วยนะคะ อยู่ช่อง Channel นะ Biwty underscore Nurse อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า